จีนเล่นบทเป็นผู้ควบคุมระเบียบสันติภาพในในเมียนมานะครับในระดับทั่วประเทศแล้วก็หลายๆรัฐชาติพันธุ์เลยซึ่งผมคิดว่าจีนกำลังทำได้ดีและประสบความสำเร็จเราอาจจะพุ่งเป้าไปที่บทบาทของจีนใช่ไหมครับในกรณีของโกกั้งของปะหล่องในช่วงสงครามเย็นใครๆก็พอรู้ว่าการเรืองอำนาจของ KNU ยุคในพลโบเมียเนี่ยมันมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาของ ซี ไอ เอ ในเขตรัฐกะเหรี่ยงซึ่งพลังของจีนจะไม่ได้ย่ำลงมาในพื้นที่นี้อย่างอย่างเด่นเด่นชัดเท่าไหร่พลังของจีนจะไปอยู่ที่รัฐฉานหรือบางส่วนของรัฐกะฉิ่นพญามังกรณวันนี้ไม่ได้ลอยละล่องกดชายแดนภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเพียงจุดเดียวนะครับโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองในลุ่มแม่น้ำเมยหรือตลอดแนวรัฐกะเหรี่ยงพญามังกรก็แผ่ปกเข้ามามากขึ้น
ไฟน้ำโดนตัดเน็ตไม่มีนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จีนทำเนี่ยก็คือพม่าได้ดีกะเหรี่ยงเพลี่ยงพล้ำ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาคปรีชารัตน์ท่านเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษานะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่ธานีครับ
ก็ไม่ได้คุยกับอาจารย์สักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่าสแกมเมอร์เนี่ยมัน ลุกลามรุนแรงจนจะจบแล้ว ตอนนี้จะจบหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจผมก็เลยต้องมีข้อสงสัยหลายอย่างวันนี้เจออาจารย์แล้วต้องถามเยอะเลย คือผมมองว่ากะเหรี่ยงเนี่ยตอนนี้มีปัญหาแน่ๆเพราะว่าเขาเคยได้รับรายได้จากทางสแกมเมอร์มาเป็นกอบเป็นกำเนาะเข้าใจว่าปีหนึ่งน้อยๆต้องมีหลายพันล้านคราวนี้สิ่งที่เขาขาดรายได้ไปเนี่ยแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงทหารตั้งหมื่นคน มองคิดตูเนี่ยเขามีทหารอยู่หมื่นคนเนี่ยห้าพัน คูณไปก็ห้าสิบล้านอ่ะ เอ่อ ห้าพันบาทต่อเดือนเนาะ ห้าสิบล้านไม่มีแล้วทหารจะอยู่หรือทหารก็ต้องหนีดิไปไปอยู่ที่อื่นหรือหรือเขาจะแก้ปัญหายังไงอาจารย์พอจะวิเคราะห์นิดนึงนะฮะว่าหม่อมชิตู หลังจากเดือนกุมภาไปแล้วเขาจะอยู่ด้วยรายได้จากไหนหรือเขาจะทำยังไงต่อไปครับเรียนเชิญครับอาจารย์
ครับคำถามน่าสนใจมากนะครับพี่ธานีผมคิดว่า รายได้หลักของเขาก็กระทบกระเทือนแน่นอนนะครับทีนี้ก็ต้องหาแหล่งรายได้อื่นเข้ามาช่วยชดเชยแล้วก็ใช้กลยุทธ์ทำทุกอย่างเพื่อให้กองกำลังของเขาเนี่ยอยู่รอดหรืออาจจะแปลงสภาพไปสู่นะครับกองกำลังหรือว่ากลุ่มก้อนทางอำนาจอะไรต่างๆในลักษณะอื่นไปนะซึ่งก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ผมก็เห็นคำถามพี่ธานีเนี่ยก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าถ้าผมเป็นหมอคิดตูเนี่ยผมก็ ผมก็ตีบตันเหมือนกันนะครับว่าไม่รู้จะไปเอาอะไรเอาทรัพยากรที่ไหนอันหนึ่งก็คือเรื่องของป่าไม้สินแร่ทรัพยากรต่างๆแถวนั้นก็พอหาได้บ้างแต่ว่ามันก็ถูกใช้ไปเยอะแล้วตั้งแต่ยุคสงครามเย็นใช่ไหมครับแถวแถวนั้นก็ทรัพยากรต่างๆก็ร่อยหรอแล้วก็แปลงสภาพเป็นเมืองใหม่มีการตัดถนนมีนู่นเนี่ยนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือว่า เอ่อเขาจะรักษาไอ้กองกำลัง บี จี เอฟ ตรงนี้ไปได้อีกนานเท่านาน ซึ่งถ้ารายได้การเลี้ยงตัวเองน้อยลงเนี่ยนะครับ การปรับสัมพันธ์กับทางกองทัพพม่าจะเป็นแบบไหนจะแนบแน่นขึ้นไหม เพราะทุกวันนี้ เอ่อ บี จี เอฟ ก็อยู่ภายใต้โครงสร้างการบังคับบัญชาของกองทัพพม่า โดยเฉพาะทางหน่วยเหนือของ บี จี เอฟ ก็จะมีตัวแทนของทหารพม่าเข้ามา support นะครับ เอ่อ เข้ามาเรื่องของชั้นยศก็ดี เครื่องแบบทหารก็ดี หรือว่า training การฝึกอบรมต่างๆ เอ่อ แต่ว่าเงินสนับสนุนจากกองทัพพม่าเนี่ยมันก็ ก็คงจะหาได้ยากนะครับ กอง กองทัพ บี จี เอฟ ก็ต้องเลี้ยงตัวเอง ทางเนี้ยจะไปเอาจากแหล่งไหน นะครับ หรือว่าจะเอา บี จี เอฟ เนี่ยบูรณาการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของของกองกำลังพม่าไปเลยนะครับ แต่ว่าเงินมันก็น้อยอีก เพราะว่าทหารพม่าทุกวันนี้เวลาปฏิบัติงานชายแดนหลายๆจุดก็ฝืดเคืองอยู่ใช่ไหมครับ ใครๆก็พอจะทราบดี หรือว่าจะถอยไปบูรณาการกองกำลังเป็นเนื้อเดียวกันกับ เค เอ็น ยู มันก็ยังลำบากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาอยู่เป็นกลุ่มที่มีออโทโนมีแบบนี้มีรายได้เป็นของตัวเอง ก็ อาจจะต้องลองลองคิดดูว่าจะเป็นลู่ทางไหน แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นอีก นั่นก็คือว่าโครงสร้างอำนาจการเงินของหมอชิตตูเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้อยู่แค่ชเวโกโก เค เค ปาร์คในรัฐกะเหรี่ยงอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าเขามีแหล่งลงทุนข้ามแดนมีรายได้อื่นที่มองไม่เห็นแบบล็อกเป้าในพื้นที่อ่ะแต่มันสามารถลอยละล่องนะครับ เข้าออกถ่ายเทได้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่คิดว่ามันก็ถูกบีบและอย่างน้อยเนี่ยผมฟันธงได้เลยว่า บี จี เอฟ คงไม่น่าจะเติบโตนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ อาจจะประคับประคองตัวแล้วอาจจะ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 แยกหรือปรับบูรณาการอะไรแผนอะไรต่างๆก็ว่ากันอีกทีนะครับ
ผมอยากจะวิเคราะห์ร่วมกับอาจารย์นิดหนึ่งก็คือว่าในส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า เขาคงไม่กลับไปอยู่กับพม่าหรอกเพราะว่าเหตุผลก็คือพม่าก็จนกรอบเนาะเขาคงจะต้องมาอยู่ด้วยตัวเองแล้วก็มาบูรณาการร่วมกับทาง เค เอ็น ยู มากกว่าเพราะว่าอย่างนั้นก็เป็นกะเหรี่ยงด้วยกันนะพวกเดียวกันก็คุยกันได้เพราะสิ่งที่เราก็รู้ในอดีตเนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าในสถานการณ์เมวดีเนี่ย มันจะเกิดสงครามเมวดีสองขึ้นมาไหม หมายความว่าตอนก่อนนี่มันหยุดชะงักไปเนาะอาจารย์เราจำได้เนาะที่ว่าสองเจ็ดห้าเนี่ยโอ้ยจะทลายแล้วจะเหลือสองร้อยร้อยสองร้อยคนนะไม่รอดละ มองคิดตูก็หยุดเลย บอกว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาธงขึ้นไปชักชักชักเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่กันไปเหมือนก็หยุดไปเลยเสร็จแล้วก็กลับมากลายนี้กลายเป็นโอ้นุ่นละชเวชโกได้เงินมาอะไรเยอะแยะ สิ่งที่เกิดขึ้นปีสองปีที่ผ่านมานี่มันก็เลยทำให้ คิดว่าเขาจะกลับไปกับพม่าคงจะยากเพราะพม่าไม่มีเงินเนาะเพราะเขาไม่ต้องการให้ระเบิดมันมาทิ้งชเวโกโกนั่นแหละเขาถึงยอมแพ้ยอมยอมยกธงขาวอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันตอนนี้ เอ่อพม่าจะกลับมาไหมอาจารย์กลับมายึดเมโคดีเอาส่งกำลังมาเลยยึดขอคืน
ผมว่าในแผนยุทธศาสตร์ของกองทัพพม่าที่ผมพอได้ยินมาก็ สบช่องสบโอกาสเมื่อไหร่เขาก็ต้องส่งกำลังเข้ามาควบคุมพื้นที่แน่นอนอยู่แล้วครับเออแต่ว่าณวันนี้มันมันติดอยู่นะครับติดอยู่ตรง ถนนสายเอเชียที่เรียกว่า เอ เอช วัน เนี่ยซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกนะครับแม่สอดเมียวดีเนี่ยอยู่อยู่ในโครงข่ายตัวนี้แล้วพอนับจากแม่สอดข้ามแม่น้ำเมยไปที่เมียวดีก็จะไปถึง แนวเทือกเขาหนึ่งซึ่งเรียกว่าเทือกเขาดาวนะหรือคนไทยอาจจะเรียกว่าเป็นเทือกเขาถนนธงชัยตะวันตกอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ ข้างบน ภูเขาดาวนะนะครับจะมีหน่วยกองพลของทหารเมียนมาอยู่ นะครับเขาก็คุมเชิงอยู่ทีนี้ว่ามันติดอยู่ที่ว่าการซ่อมถนนจากฝั่งไทย ถ้าซ่อมถนนได้ดีปั๊บเนี่ยนะครับการขนส่งสินค้าบริการจากทางไทยเข้าไปที่พม่าด้านตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับปูพรมไปถึงกอระเล็กมะละแมงอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับรายได้จากภาคธุรกิจไทยก็น่าจะดีแล้วก็ส่งเสริมต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆที่อยู่ตามเส้นทางนะครับแต่ว่าทาง KNU หรือว่าทาง ที ดี เอฟ ก็กังวลนะครับพี่ธานีว่าถ้าหากว่าซ่อม เอ เอช วัน ได้สำเร็จหน่วยกองพลของทหารเมียนมาจะลงมาจากเทือกเขาดาวนะแล้วก็จะนะครับเคลื่อนทัพตามลายทางของถนน เอ เอช วัน เนี่ยเข้าไปยึดเมียวดี เข้าไปยึดเมียวดีแล้วก็ย่านตำบลที่ตั้งอะไรต่างๆแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากขึ้นดังนั้น การ ทำให้ถนน เอ เอช วัน เนี่ยนะครับคืบหน้าเนี่ยมันก็เลยล่าช้าอยู่บ้างเพราะ KNU กับฝ่ายต่อต้านก็กลัวนะครับว่าถ้าเส้นเนี้ยมันได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ส่งสินค้าได้ปั๊บเนี่ยทหารพม่าก็ส่งกำลังพลได้เช่นกัน <laughs> ใช่ไหมครับในเรื่องของยุทธปัจจัยการลำเลียงรถถังอะไรทำนองนี้ดังนั้นก็อยู่ในช่วง การเจรจาต่อรองแล้วคงเป็นยุทธศาสตร์ชายแดนตะวันตกที่ท้าทายรัฐบาลไทยด้วย นะครับว่าถ้ารัฐบาลไทยอยากจะเปิดบัญชรเปิดเกตเวย์ในการขนส่งโลจิสติกธุรกิจได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศเนี่ยเส้นนี้เป็นเส้นสำคัญแล้วมันแต่ว่ารัฐบาลไทยจะทำยังไงให้ KNU พี ดี เอฟ สบายใจว่าถ้าซ่อมแล้วทหารพม่าจะไม่ ยกกำลังลงมาแล้วทหารพม่าจะยอมไหมในเงื่อนไขแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่ออีกทีแต่ว่าในหลักการของทหารพม่าเนี่ยถ้าถ้าเขาสู้ไม่ไหวในหลายๆพื้นที่เขาจะออมกำลังก่อนแล้วเขาจะลดสเกลการปฏิบัติงานทางทหารแต่ถ้าหากว่าเส้นทางโลจิสติกมัน flow แล้วเขามีความพร้อมนะครับบวกกับ สืบรู้ได้ว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะมีการแตกภายในหรือมีความอ่อนแอลงบ้างเขาก็จัดเต็มแน่นอนนะครับในอดีตที่ผ่านมาปฏิบัติการของทหารเมียนมาจะมีลักษณะอย่างเงี้ยในหลายๆ theater หลายๆสมรภูมิอยู่แล้ว
จริงๆแล้วมีการตั้งคณะกรรมการไตรภาคีขึ้นมาก็คือจีนพม่าไทยเนาะสามฝ่ายเนี่ยเขามาคุยกันที่เมวดีนะไม่เห็นมีกะเหรี่ยงเข้ามานั่งคุยเลย คือกะเหรี่ยงไม่ได้ไม่ได้บทบาทอะไร คือคล้ายๆว่าเขาไม่ได้ยอมรับกะเหรี่ยงเป็นเป็นผู้มีบทบาทเนาะแต่นี่สิ่งที่อยากจะถามอาจารย์ต่อไปว่าการที่เปิด เอ เอช วัน เนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยอยากเปิดแน่เพราะรัฐบาลไทยต้องการจะขายสินค้าเข้าไปในพม่าแล้วก็มีรายได้เนาะ พม่าก็อาจจะอยากเปิดนะ แต่คนที่ไม่อยากเปิดเป็นกะเหรี่ยง เพราะเหตุผลคือกะเหรี่ยงเขา
ใช่
เขาไม่ได้อะไร <chuckles> จะเปิดมาก็ไม่ได้อะไร จะปิดก็ไม่ได้อะไร คราวนี้สิ่งที่ผมอยากถามอาจารย์ว่ากะเหรี่ยงเองอะ เขาจะมีกลยุทธ์วิธียังไงที่จะทำให้ เขาสามารถจะครอบคลุมทั้งรัฐกะเหรี่ยงได้ หรือ ขับไล่พม่าไปให้หมดได้เนี่ย อาจารย์คิดว่าเขามียุทธวิธียังไงต่อไป ในอนาคตใกล้ๆนี้
ผมว่า น่าจะยากแล้วล่ะครับถ้าเป็นลักษณะแบบถ่วงดุลกับกองทัพพม่าแล้วก็ยึดคืนมาบางบริเวณคิดว่าพอทำได้แต่ว่าถ้า ถ้าเอารัฐกะเหรี่ยงทั้งหมดมาเนี่ยนะครับมันอาจจะใช้ทรัพยากรสูงมากแล้วก็ต้องประสบความสำเร็จทางทหารต่อเนื่องกันในหลายๆ battlefield พอสมควรก็ก็ก็คิดว่ายากอยู่เออแต่ผมคิดว่าเออกะเหรี่ยงเขาก็มีจุดอ่อนของเขานะครับหมายหมายหมายถึงทาง เค เอ็น ยู ก็มีทั้งสายแข็งสายอ่อนนะครับบางกองพลก็ห้าวเป้งนะครับพร้อมสู้กับทหารเมียนมาบางกองพลก็ละมุนละม่อมลงมาหน่อยอะไรทำนองเนี้ยเอ่อแล้วก็ยังไม่นับโครงสร้างการเมืองใน เค เอ็น ยู อีกนะครับซึ่งมันก็มีมีหลายมุ้งหลายปีกที่แข่งขันกันสะสมอำนาจอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังและทหารพม่าเขาก็รู้จุดอ่อนนะครับโครงสร้างอำนาจของกองกำลังชนกลุ่มน้อยส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมันมีแตกกันเองบางทีทหารเมียนมาก็เข้าไปยื่นข้อเสนอให้ฝ่ายหนึ่งทะเลาะกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ดึงมาเป็นพวกอะไรทำนองนี้นะประสบการณ์การที่ที่ เค เอ็น ยู ของนายพลโบเมียจากค่ายบาเนอร์ปอเนี่ยที่ที่แตกล่มสลายเนี่ยก็เพราะว่ามีการแตกกันภายในแล้วกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่แยกออกมาก็คือกะเหรี่ยงพุทธ ดี เค บี เอ ใช่ไหมครับก็เข้ามาชี้เป้าให้ทหารพม่าเนี่ยในการบุกยึดค่ายมาเนอร์ปอตรงชายแดนไทยได้สำเร็จอ่ะนะครับเพราะนั้นก็ก็คงจะก็คงจะยากอยู่เหมือนกันแต่แต่ทีนี้เนี่ย หมัดหมัดเด็ดของทาง เค เอ็น ยู ผมผมมองเป็นเรื่องนี้นะครับเอาถ้าเราแบ่งเป็นสองปีกครับพี่ธานีคือปีกทหารปีกทหารกับปีกการเมืองการปกครองในปีกทางทหารการวางกองพลน้อยของเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่รัฐกะเหรี่ยง ในแผนที่ปัจจุบันอย่างเดียวแต่ว่ามันก็มีวางไปถึงในพื้นที่พม่าตอนในในแถบลุ่มแม่น้ำสะโตงแถวตองอูก็มีหรือว่าจะลงมาแตะถึงรัฐมอญเนี่ยก็ก็มีหน่วยกองพลน้อยนะครับของของของทาง เค เอ็น ยู อยู่ แล้ว เค เอ็น ยู เขาก็เคยมีความฝันในการ นะครับสถาปนาพื้นที่กอทูเลอะไรอย่างเงี้ยโอเคละวันนี้ยากนะครับแค่จะเอาแค่รัฐกะเหรี่ยงอย่างเดียวเนี่ยอย่างที่พี่ธานีถามมาเนี่ยก็คิดว่ายากแล้วนะครับแต่แต่ว่าเขาน่าจะปฏิบัติงานในบางกองพลทำให้สร้างเขตปลดปล่อยได้ร่วมกับ พี ดี เอฟ นะครับแล้วก็ทำให้กัดกร่อนล้างผลาญทหารพม่าในบางบริเวณอย่างเงี้ยพอได้เป็นการถ่วงดุล ส่วนปีกด้านการจัดการปกครองอันนี้น่าสนใจเพราะว่า โครงสร้างของรัฐบาล เค เอ็น ยู นะครับมันมีลักษณะเป็นแบบจำลองของของของรัฐเลยนะครับก็คือมีการแบ่งงานเป็นกระทรวงเป็นแผนกเช่นด้านสาธารณสุขด้านป่าไม้ศึกษาธิการต่างประเทศอ่ะแล้วเขาก็มี ลักษณะเจ้าหน้าที่จัดการปกครองของทาง เค เอ็น ยู เนี่ยไปอยู่ในทาวน์ชิพไปอยู่ในย่านตำบลที่สำคัญสำคัญนะซึ่งเป็นเขตปกครองระดับย่อยลงมาในโครงสร้างของการปกครองในเมียนมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถ้าเราดูขีดความสามารถของ เค เอ็น ยู เนี่ยต้องดูสองเสาตีคู่กันเป็นอย่างน้อยเลยนะคือก็คือเสาด้านปีกทหารกับการจัดการปกครองนะครับเขาก็ในช่วงที่ ทหารเมียนมาเนี่ยนะครับ มีลักษณะที่ไม่สามารถทำงานบริการสาธารณะกับประชาชนในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงได้ก็คือว่าคนก็ไม่ชอบทหารพม่าเมียนมาทหารเมียนมาเองก็ไม่สามารถจะส่งกำลังบำรุงไปส่งสินค้าไปพัฒนาโรงเรียนสาธารณสุขเนี่ยทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมครับมีข้อติดตันแล้วก็ทัศนคติแตกต่างกันแต่กลายเป็นว่าไองานบริการสาธารณะเนี่ยนะครับดูแลผู้ป่วยบางส่วนจัดการศึกษาบางส่วนเป็นของรัฐบาล เค เอ็น ยู ที่เขาทำนะครับซึ่งก็ทำให้เขาได้ใจประชาชนชาวกะเหรี่ยงของเขาเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ
สิ่งที่อาจารย์พูดนี่ผมเข้าใจว่ารัฐบาลทหารพม่าตอนนี้ได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งได้ประโยชน์ไปเต็มๆคือเขาไม่ต้องทำอะไรอ่ะจีนมาจัดการทำให้กะเหรี่ยงไม่มีรายได้กะเหรี่ยงขาดแคลนทุกสิ่งไฟน้ำโดนตัดเน็ตไม่มีนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จีนทำเนี่ยก็คือ ทำให้ พม่าได้ดีกะเหรี่ยงเพลี่ยงพล้ำสิ่งที่อยากจะถามอาจารย์นะฮะว่าอยากให้อาจารย์วิเคราะห์นะคือว่า แล้วตอนนี้จีนเองเนี่ยในสายตาจีนเนี่ย จีนเขาอยากจะให้มีการเลือกตั้งในพม่าแบบปลอมๆเนี่ย กะเหรี่ยงก็คงไม่อยากให้มีการเลือกตั้งเพราะถ้ามีการเลือกตั้งมันก็เหมือนกับว่าไปมอบฉันทานุมัติให้รัฐบาลพม่าอีก ในสถานการณ์นี้จีนจะทำยังไงตัวจีนเองเขาอยากจะทำอะไรคือพูดง่ายๆว่าจีนก็รู้อยู่แล้วล่ะตอนนี้หลิวจงอี้มาที่รัฐกะเหรี่ยงเนี่ย คือคือเขาจะต้องแก้ไขปัญหาแกงสแกมเมอร์หน้าที่เขาแต่หน้าที่อื่นๆเนี่ยมันตามมาคือว่าแล้วจะปล่อยให้รัฐกะเหรี่ยงมันเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้เหรอหรือหรือจะปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมจีนเล่นบทอะไรดีครับอาจารย์ตัวนี้
เออผมคิดว่าจีนเล่นบทเป็นผู้ควบคุมระเบียบสันติภาพในในเมียนมานะครับในระดับทั่วประเทศแล้วก็หลายๆรัฐชาติพันธุ์เลยซึ่งผมคิดว่าจีนกำลังทำได้ดีและประสบความสำเร็จ เออเราอาจจะพุ่งเป้าไปที่ บทบาทของจีนใช่ไหมครับในกรณีของโกกั้งของปะหล่องนะครับเอ่อในกรณีของรัฐฉานเหนืออะไรทำนองเนี้ยนะครับแต่ว่าณวันนี้มีพลังของมังกรเนี่ยมาที่รัฐกะเหรี่ยงซึ่งมันก็ Amazing พอสมควรครับพี่ธานีเพราะว่าเราอาจจะจำกันได้นะครับพี่ธานีอาจจะคุ้นดีเลยว่าในช่วงสงครามเย็นใครๆก็พอรู้ว่าการเรืองอำนาจของ เค เอ็น ยู ยุคในพลโบเมียเนี่ยมันมี ความสัมพันธ์แนบแน่นกับยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะครับหรือการเข้ามาของของ ซี ไอ เอ ในเขตรัฐกะเหรี่ยงซึ่งพลังของจีนจะไม่ได้ย่ำลงมาในพื้นที่นี้อย่างยังเด่นเด่นชัดเท่าไหร่ พลังของจีนจะไปอยู่ที่รัฐฉานหรือบางส่วนของรัฐกะชินซึ่ง โดยเฉพาะรัฐฉานซึ่งมีการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์พม่าใช่ไหมครับแล้วก็มีนะครับพลังของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยแผ่ปกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยกองกำลังต่างๆสมัยก่อนเนี่ยว้าโกกั้งอะไรเนี่ยก็อยู่ในในในโครงสร้างการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์พม่าอะไรทำนองนี้แต่จีนไม่ได้แตะลงมาที่ชายแดนไทยตะวันตกตรงรัฐกะเหรี่ยงเท่าไหร่แต่ สี่ปีหลังรัฐประหารโดยมินอ่องหล่ายเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า จีนขาวจีนเทามาแล้วชเวโกโกเคเคปาร์คแล้วมาวันนี้นะครับทาง ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงสาธารณะใช่ไหมครับก็ออกมา take action อย่างแข็งขันพูดถึงเรื่องของข้อเสนอการออกแบบ mechanism แบบไตรภาคีแล้วตรงนี้ถ้าจะพัฒนาไปสู่การจัดการเลือกตั้งหรือการเจรจาสันติภาพเอาเฉพาะในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงเนี่ยซึ่งมันจะต้องมีการจัดระเบียบด้านความมั่นคงมีการคำนึงถึงบรรยากาศทางเศรษฐกิจการเมืองในพื้นที่เนี่ยนะครับบทบาทจีนมาแล้ว บทบาทจีนมาแล้วดังนั้นผมก็คิดว่า พญามังกรณวันนี้ไม่ไม่ได้ลอยละล่องกดชายแดนภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเพียงจุดเดียวนะครับเฉพาะในชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยนะครับโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองในลุ่มแม่น้ำเมยหรือตลอดแนวรัฐกะเหรี่ยงก็นะครับพญามังกรก็แผ่ปกเข้ามามากขึ้นณวันนี้จีนเทาเท่าที่ผมตามดูในรัฐกะเหรี่ยงพอ พอเราตัดสามสิ่งใช่ไหมครับพอไทยตัดสามสิ่ง พี่หลิวก็เข้ามากดดันแสดงบทบาทอะไรต่างๆมากขึ้นกองกำลังชาติพันธุ์ก็เปลี่ยนบทใช่ไหมครับมามาเป็นจับกุมหรือลอยแพจีนเทาอะไรทำนองเนี้ยไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้จีนเทาเขามีการอพยพหรือไปขยายฐานใหม่โดยถอยจากชายแดนไทยพม่าเข้าไปที่รัฐกะเหรี่ยงในลักษณะที่ลึกมากขึ้นเช่นจะไปฝังที่พะอันในรัฐกะเหรี่ยงอย่างนี้เป็นต้นนั่นแสดงว่าเอาล่ะครับจีนเทาก็ปรับกลยุทธ์เนี่ยนะครับ ฝังตัวไปในเมืองต่างๆและที่ถัดจากชายแดนเข้าไปในรัฐกะเหรี่ยงก็ถามว่าบทบาทของรัฐบาลจีนถ้าเขารู้ว่าจีนเทาเปลี่ยนเส้นทางนะครับหลบหนีไปจุดอื่นๆเนี่ยเขาก็คงจะต้องตามไปหาทางจัดการนั่นแสดงว่ามังกร สีขาวเนี่ยนะครับเลื้อยไปตามมังกรสีเทาได้ นะครับชอนชัยไปทั่วรัฐกะเหรี่ยงเลยซึ่งผมคิดว่าเนี่ยเป็นเป็นความสำเร็จของจีนนะครับซึ่งซึ่งถือว่าสามารถทำให้มีเขตอิทธิพลไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามนะครับแผ่คลุมเข้าไปทั้งในสามเหลี่ยมทองคำลุ่มน้ำโขงนัดฉานแล้วแตะลงมาที่ลุ่มแม่น้ำเมยกับลุ่มน้ำสารวินเรียบร้อยนะครับ
ฟังดูนี่ผมก็ตกใจนะอาจารย์พูดเนี่ยมันก็ว่ารัฐกะเหรี่ยงตอนนี้จะจีนจะเข้าไปเพาะไปคุม ทั้งหมดเพราะว่าเหตุผลว่าอ้างกับสแกมเมอร์สแกมเมอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอิทธิพลบางอย่างในเรื่องทางทหารด้วยทางด้านยุทธศาสตร์ด้วย ความหมายคือกะเหรี่ยงจะต้องกับจีนก็ต้องคุยกันเนี่ยอาจารย์ ผมคิดว่าเขาน่าจะคุยกันนะอาจารย์เพราะเขาเข้าไป
อืม
เขาไม่ได้เข้าไปแป๊บๆเขาเข้าไปเป็นเดือนแล้วแล้วก็ส่งคนไปคุยตั้งนานแล้วไม่งั้นจะหม่องคิดตูจะมาทำอะไรโป๊ะป้าโป๊ะป้าอย่างนี้ได้ไงเขาต้องคุยกันก่อนแล้วหม่องคิดตูเองก็ไม่ให้ความร่วมมือก็ได้แต่ทำไมเขาให้ความร่วมมือเร็วมากเขาคุยกันมาตั้งแต่แรก ผมว่าเขาคุยมาตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะผมเข้าใจว่าปีที่แล้วเขาก็มีการประกาศเรื่องนี้เหมือนกันนะว่านู่นนี่นั่นเอ้ยผมไม่สแกมเมอร์ผมไม่เอาผมอะไรก็พยายามเล่นละครอ่ะเอ่อคิดตูการละคร
อืม อืม
ทุกคนก็บอกว่าอ๋อละครทั้งนั้นน่ะแต่ถ้าสิ่งที่หลิวจงอุ้ยก็อาจจะไม่ใช่คนคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเพราะว่าหลิวจงอี้มาทำแค่สแกมเมอร์แต่เรื่อง
ครับ
การเมืองในพม่านี่อาจจะมีทีมอื่นเข้าไปทำซึ่งเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาประกาศให้เรารู้
ใช่ใช่
แล้วอย่างอาจารย์บอกว่าจะไปพะอันเนี่ยผมก็โอ้โหพะอันนี่มันเมืองใหญ่เหมือนกันแล้วก็
ใช่
คนที่คุมจริงๆพะอันนี่ผมก็ไม่รู้เรื่องรายละเอียดเนาะอาจารย์คิดว่าพะอันเนี่ยได้ข่าวว่าดรปณิพานปณิธานท่านบอกว่าเออจะมีการเคลื่อนย้ายไปตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นมาละเพื่อจะได้ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าจากไทยเนี่ยแล้วก็จะทำ scammer center ใหม่ซึ่งน่าจะอยู่แถวพะอันนั่นแหละนะเพราะว่ามันต้องมีหลายอย่างมาเนาะตอนนี้สิ่งที่อยากจะถามอาจารย์ก็ว่าแล้วกะเหรี่ยงอยากจะเป็นจีนเทาไปตลอดอย่างนี้เหรอแล้วจีนก็มาทุบตายหรอกแล้วทำไมมันจะผมก็ฟังดูแล้วแปลกๆนะว่าแล้วเขาจะสู้จีนได้เหรอจีนบอกว่าเฮ้ยอย่าทำอย่าทำหรืออย่าทำอยู่ตอนนี้เอาทหารเข้ามาเลยครับไม่ไม่ต้องคุยกันดีๆแล้วครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะซับซ้อนกว่านั้นความหมายผมคือว่ามันมีหลายกลุ่มไงเอ่อเมวดีเนี่ยอาจจะเป็นหม่องคิดตูนะแต่ถ้าไปพะอันปุ๊บเป็นกลุ่มอื่นละ
อืม ครับ อา ครับ
ใช่ไหมฮะกลุ่มอื่นก็อยากได้เงินไงอ้าวไม่ไม่รู้อ่ะไม่สนใจเอาเงินมาก่อนแล้วมาคุยกันอ่าใช่แต่หม่องคิดตูเนี่ยผมว่าผมไม่เอาเขาไม่เอาละเพราะเขาไม่ไปพะอันไม่ได้หรอกฉะนั้น
ใช่ อืม
เขาอาจจะมีการเจรจาทางสีเทานี่อาจจะไปคุยกับทางพะอันไว้ล่วงหน้าเพราะเขารู้ล่วงหน้าตั้งนานแล้วไม่ใช่ไม่รู้รู้มาเป็นปีแล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากจะถามอาจารย์คือว่าอาจารย์ลองวิเคราะห์หน่อยสิครับว่าการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศพม่าเนี่ยที่จะเกิดในปีนี้อาจารย์คิดว่ามันจะไปรอดกอดฝั่งไหมแล้วกะเหรี่ยงเองเนี่ยจะยอมเข้าไปร่วมมือเลือกตั้งกับเขาได้ไหมหรือจะต่อต้านแอนตี้หรือเลือกก็ได้อ้วบ่อนทำลายอ้วก่อการร้ายอ้ววางระเบิดไม่ให้เลือกได้แล้วกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นเป็นยังไงครับในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ย
ใช่ อืม คำถามน่าสนใจนะครับ ผมคิดว่ามันก็จัดได้ยากอยู่นะครับ หมายถึงว่าจัดแบบทั่วประเทศแล้วก็ทุกๆ township เลย ซึ่งมันเทียบได้กับไทยก็คือระดับตำบลใช่ไหมครับ บ่อเกิดของสสในสภาเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งใน township ซึ่งมันมีอยู่ สามร้อยสามสิบ township นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ประมาณ หนึ่งร้อย township ก็ฝ่ายต่อต้านยึดได้สำเร็จ แล้วอีก สองร้อย เนี่ยก็แบ่งเป็นส่วนหนึ่งทหารเมียนมาคุมอีกส่วนหนึ่งก็ยื้อแย่งกันไประหว่างฝ่ายต่อต้านกับฝ่ายทหาร ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะจัดการเลือกตั้งให้ให้เรียบร้อยทั่วประเทศเนี่ยผมคิดว่ามันมันมันต้องได้ township พอสมควรนะครับในในการควบคุมจนกระทั่งจัดการเลือกตั้งได้แล้วก็ไปเปิดสภาฟอร์มคอรมออย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นถ้าเผื่อว่าเขาจะจัดเลือกตั้งสมมุติว่าเป็นช่วงปลายปีปลายปีนี้นะครับก็คือตอนนี้เขาขยายสถานการณ์ฉุกเฉินไปใช่ไหมครับถ้าหยุดขึ้นมาก็ต้องเลือกตั้งภายในหกเดือนเนี่ยสมมุติเราติ้งต่างว่าอย่างเร็วเนี่ยก็คือน่าจะประมาณสักปลายปีนี้นะครับมันก็จะต้องมี township ผมว่าสักมันจะต้องเกินสองร้อยต้องทำให้เกินให้ได้นะครับแล้วก็ township ที่เหลือก็ค่อยไปเก็บเก็บตกอีกทีนึงนะครับค่อยจัดเลือกตั้งอีกทีนึงแล้วค่อยเอาสสเนี่ยเข้ามาเติมนะครับเออดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับทหารเมียนมาที่จะทำแบบนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจัดเลือกตั้งไม่ได้มันก็มีวิธีการมีกลยุทธ์เหมือนกัน สำหรับกะเหรี่ยงแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็แบ่งเป็นหลายกลุ่มใช่ไหมครับทาง เค เอ็น ยู ซึ่งตอนนี้ก็ก็เป็น อี อาร์ โอ เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นเป็นกองกำลังปฏิวัติชาติพันธุ์ร่วมรบกับรัฐบาล เอ็น ยู จี ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเขาก็คงจะไม่อยากให้มีการเลือกตั้งที่ทหารจัดขึ้นนะครับเขาก็คงจะต้องสู้รบต่อไปเพื่อปักธงสหพันธรัฐประชาธิปไตย ส่วนกะเหรี่ยงกลุ่มอื่นๆใช่ไหมครับเช่นมวลชนของพวก ดี เค บี เอ อะไรเงี้ยคือตามตะเข็บชายแดนที่ติดกับจังหวัดตากเนี่ยนะครับพบพระอุ้มผางอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเอ๊ะงานสำรวจสัมมโนประชากรของทางมหาดไทยเมียนมาที่เข้าไปปูพรมเพื่อเอาตัวเลขโดยสังเขปนะครับของผู้มีสิทธิการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่านะครับไม่พบรายชื่อของพี่น้องกะเหรี่ยงหลายหมู่บ้านเลยทีเดียว <laughs> นะครับคงจะตกสำรวจหรือว่าเป็นการเมืองเรื่องสัมมโนประชากรอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องไปตามดูดังนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสนามเลือกตั้งเนี่ยในในเขตของรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยมันจะมีนัยสำคัญแค่ไหนแต่ว่าเอาเป็นว่าแค่สำรวจสัมมโนประชากรก็ตกหล่นเพียบแล้วนะครับเอออันนี้จะยังไงต่อนะครับ
ก็ไม่ไม่คาดหวังว่ารัฐกะเหรี่ยงจะได้เลือกตั้งสักกี่ที่นะ
อืมใช่ใช่
กี่ทาวน์ชิป อาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้ว ฉะนั้น
ใช่
เอ่อมันเป็นการเลือกตั้งปลอมๆที่เขาเอามาอุปโลกให้มันมีความชอบธรรมในการที่จะตั้งรัฐบาลพลเรือน แล้วก็ทำให้รัฐบาลพลเรือนเนี่ยได้รับการยอมรับจากนานาชาติ
อืม
การ sanction ก็จะน้อยลง แล้วก็การติดต่อจากต่างประเทศก็ได้รับความยอมรับมากขึ้น คราวนี้ผมก็เลยกลับมาถามในเรื่องของภาพใหญ่นิดนึงก็คืออาเซียน อาเซียนเองเนี่ยก็ได้รับการทราบว่าว่าตอนนี้ประธานอาเซียนก็คือเอ่ออันวาอิบราฮิมเนาะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับทักษิณเนาะท่านนายกทักษิณก็เดินทางไปคุยกับทางสุลต่าน
ใช่
แล้วก็ได้คุยกันสามเศร้าเนาะว่าจะแก้ปัญหา เอ่อพม่าโดยใช้คำว่าช้างในห้องเนาะ คำว่าช้างในห้องก็คือว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกคนไม่สนใจที่จะแก้ คราวนี้อาจารย์คิดว่าถ้าเขาจะแก้ปัญหาอาเซียนโดยโดยให้อาเซียนออกนาออกมาออกตัวมาแก้ปัญหาพม่าเนี่ย อาเซียนจะยอมรับการเลือกตั้งปลอมๆนี้ไหม
ผมว่ามัน ในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับก็มีการจัดการประชุมอาเซียนนะครับที่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แล้วก็ มีข่าวว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ ถ้าบอก ทาง รมต.ต่างประเทศของเมียนมาเนี่ยบอกว่าเนี่ยนะครับจะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศ แต่ว่าท่าทีของทางไทยก็ไม่ได้ปฏิเสธ นะครับว่าว่าเออเราไม่ยอมรับการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างเงี้ยนะครับก็ท่าทีของไทยก็ค่อนข้างจะโอเคพอสมควรกับทางรมต.ต่างประเทศเมียนมานะครับนั่นแสดงว่ามันมีท่าทีออกมาล่วงหน้าแล้วนะครับว่าทางอย่างน้อยกระทรวงการต่างประเทศโดยเจ้ากระทรวงเนี่ยก็คงจะรับได้ หากทหารเมียนมาจัดให้มีการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าประเทศอื่นๆอย่างเช่นอินโดนีเซียอย่างเช่นมาเลเซียหรือว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะรับได้แค่ไหนหรือว่าเขาอยากให้มีการเจรจาสันติภาพทำข้อตกลงหยุดยิงก่อนแล้วค่อยจัดให้มีการเลือกตั้งนะครับมันน่าจะเหมาะกว่ามีการเลือกตั้งก่อนแต่ว่ายังเคลียร์กันไม่จบในการทำสงครามกลางเมืองยังทะเลาะเบาะแว้งกันมีเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยมีการเจรจาสันติภาพทั่วประเทศหรือจะมีการเจรจาสันติภาพก่อนแล้วค่อยมีการเลือกตั้งนะครับแบบไหนมัน work กว่ากันเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่อาเซียนจะต้องมาขบคิดนะครับเออแต่ผมมองอย่างนี้ครับพี่ธานีผมมองว่าเอาหนึ่งเนี่ย นับตั้งแต่มินอองไลน์ก่อรัฐประหารอาเซียนเขามี five point consensus ฉันทามติห้าข้อนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นเป็นพิมพ์เขียวเป็นกรอบโครงที่สำคัญซึ่งรัฐสมาชิกอาเซียนไม่ว่าจะเป็นประธานหรือว่ารัฐอื่นๆเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามเพราะนั้นคุณทักษิณก็ต้องเดินตาม track นี้นะครับก็คือจะต้องเออทำยังไงให้ คู่ขัดแย้งยุติการสู้รบเรื่องระเบียงมนุษยธรรมจะทำยังไงเรื่องของอาเซียน Special Envoy ซึ่งตอนนี้ก็เป็นคนของทางมาเลเซียใช่ไหมครับจะจะจะส่งเสริมบทบาทของเขายังไงนะครับผู้แทนพิเศษของประธานอาเซียนด้านกิจการเมียนมาเนี่ยนะครับในการเข้าไปทำงานสันติภาพเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาออกแบบนะครับจะจะต้องมาแบ่งบทบาทหน้าที่กัน ส่วนบทบาทของคุณทักษิณจริงๆผมคิดว่า ท่านก็การที่ได้ตำแหน่งที่ปรึกษาประธานอาเซียนท่านคงจะได้หลายเด้งนะครับหมายถึงว่าตัวท่านเองแล้วก็บทบาทของประเทศไทยด้วยหนึ่งก็คือประเทศไทยมีชายแดนติดกับเมียนมายาวเหยียดเนี่ยการที่มาเลเซียเกี่ยวก้อยนะครับเอาคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาเนี่ยการออกแบบเรื่องการแก้ไขปัญหาในเมียนมาเรื่องสันติภาพเรื่องระเบียงมนุษยธรรมเนี่ยบทบาทไทยจะชูเด่นขึ้นแล้วไทยจะจับกับมาเลเซียมากขึ้นในการ address กับปัญหาแล้วเรื่องที่สองก็คือเรื่องยุทธการดับไฟใต้ใช่ไหมครับซึ่งซึ่งก็การที่อันวาอิบราฮิมตั้งคุณทักษิณขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยการและคุณทักษิณก็ลงใต้ด้วยใช่ไหมครับอันนั้นมันก็จะพอเห็นได้แล้วว่า priority ของรัฐบาลเพื่อไทยโดยนะครับคุณพ่อของนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีเรื่องพม่ากับมีเรื่องของมาเลเซียกับชายแดนใต้เนี่ยอันนี้สำคัญนะครับแต่ว่าถามว่าจะแก้ปัญหาเรื่องพม่าได้ไหมบทบาทของอาเซียนผมยังยืนยันจุดเดิมครับพี่ธานีว่าก็คงจะช่วยได้แค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นการแก้ปัญหาในพม่าต้องคนพม่าเองเป็นหลักแล้วตัวแสดงภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวกับสถานการณ์ในพม่ามันไม่ได้มีอาเซียนอย่างเดียวนะครับก็มีจีนมีอินเดียมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาสหประชาชาติเนี่ยอันนั้นแล้วรัฐบาลพม่าก็รู้ด้วยนะครับว่าอาเซียนเป็นแค่ไพ่หรือเป็น option หนึ่งเท่านั้น ถ้าอาเซียนกดดันมากๆเนี่ยเขาก็มี option อื่นรัสเซียนะครับเกาหลีเหนือจีนอะไรทำนองเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็การวิเคราะห์การแก้ปัญหาในพม่าเราคงจะต้องเราต้องทำโมเดลในการจับคู่คือเอาอาเซียนเป็นแพลตฟอร์มก็จริงแต่ต้องไปเกี่ยวนะครับกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกอื่นๆเข้ามามันจะถึงเป็นกลุ่มก้อนของพวก stakeholder ในการ weight น้ำหนักการวิเคราะห์ของการเมืองพม่าได้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร